สำหรับวิธีอัพคลิปลง YouTube นะครับ ให้เราเข้า youtube.com นะครับ พอเรามี Account YouTube อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถกด Create ข้างบนขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะอัปโหลดวิดีโอ หรือเราจะไลฟ์หรือเราจะโพสต์ธรรมดานะครับ ถ้าใครจะอัปโหลดวิดีโอก็คลิกอัปโหลดวิดีโอได้เลย แค่นี้นะครับ ก็จะถึงหน้าอัปโหลด มันจะให้ drag and drop ไฟล์วิดีโอเข้าไปเลยนะครับ สมมติเรามีไฟล์วิดีโอที่จะอัพอยู่นะสมมติเรามีนี่ไฟล์วิดีโอที่จะอัพนะครับ สมมติเป็นไฟล์นี้เราก็สามารถโยนลงได้เลย นี่ลากลงแค่นี้นะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อคลิปนะครับ ชื่อคลิป นี่คือชื่อคลิป ก็คืออยู่ใน title นี้นะครับ ส่วน description ก็คือรายละเอียด อยากจะใส่แคปชั่นอะไรรายละเอียดอะไรใส่ไปเต็มที่นะ แล้วก็ทางข้างล่างนี่มันจะให้เราอัปโหลดหน้าปก เราจะอัปโหลดหรือไม่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ พอเราอัปโหลดนะครับถึง 100%แล้วเนี่ย มันจะให้เราเลือกว่าจะเอารูปหน้าปกของคลิปเป็นรูปอะไรนะครับ หรือเราจะทำเพิ่มได้ อันนี้แล้วแต่สะดวก และยังสามารถเลือก playlist ได้ว่าจะให้คลิปเนี่ยอยู่ใน playlist อะไรนะครับ เราสามารถเลือก select playlist ที่เราเคยทำไว้ได้ หรือถ้าใครยังไม่มี playlist นะครับ กด select แล้วกด new playlist ได้เลยนะครับ เราก็จะเป็นสร้าง playlist ของเรานะครับ เวลาเราอัพคลิปอะไรมันจะได้เป็นหมวดหมู่เป็น playlist ของใครของมันนะ เออ แล้วส่วนใครอยากใส่แฮชแท็กเพิ่มก็จะมีshow more ข้างล่างเห็นไหมนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นคำเป็นคำเว้นวรรคไปแค่นี้นะครับ พอเราอัพเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ชื่อคลิปอะไรเสร็จแล้วเราก็กด next ได้เลย หน้าที่ 2 มันจะถามว่าเราอยากรับเงินจาก YouTube ไหมนะครับ ถ้าเราผ่านการทดลองงานจาก YouTube แล้วเนี่ย เราก็สามารถ on เพื่อรับเงินได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบคลิปเราอาจจะมีลิขสิทธิ์หรือมีเพลงมีอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์เราก็ต้อง off ไว้นะครับ แค่นี้นะครับ เออแล้วเราก็ next ไปเลย next ไปเลย next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายหน้าสุดท้ายนะครับ ให้เลือกเป็น public นะครับ จะได้เป็นสาธารณะนะพอ public เสร็จเราก็กดสุดท้ายก็กดปุ่ม public ได้เลย แล้วเราก็ได้ลิงก์อันเนี้ยมา ซึ่งลิงก์นี่แหละเป็นลิงก์ของ YouTube คลิปนี้นะครับ เราก็กด public ได้เลย พอมันอัปโหลดเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็จะเสร็จสิ้น แค่นี้นะครับ เราก็จะได้คลิป YouTube แล้วนะ อัปโหลดเสร็จมันก็จะได้ลิงก์ให้เรา Copy ลิงก์เนี่ยไปวางให้กับส่งให้กับคนที่เราจะส่งให้ได้เลยนะ และคลิปเราก็จะโชว์มาใน Channel ของเรา นี่นะครับ โอเค อย่างผมอัพแล้วอันไหนที่แบบเฮ้ยมันอัพแล้วมันไม่ดีไม่ work เราก็สามารถลบนะครับ delete forever ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างตะกี้เป็นคลิปที่ผมแค่ยกตัวอย่างใช่ไหมผมก็ลบได้เลยครับ แค่นี้นะส่วนคลิปไหนที่ผมเปิดสร้างรายได้ ผมก็จะ on ไว้แค่นี้นะครับ ก็เป็น basic การอัปโหลดคลิปลง YouTube พื้นฐาน